อารีวิว TFR หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สองพันห้าร้อยสามสิบสามนะตรงเนี้ย เอกสารชุดโอนพร้อมอยู่เนี่ย มีเขาจัดมาให้อยู่ในนี้นะหนึ่งชุดเรื่องไงเนี่ย อ่าดูข้างในนะ อ่าตรงนี้เปิดปิดได้ปกติแล้วก็แอร์เย็นแอร์ถือว่าเย็นมากนะเทปเพลงมีฝังเกียร์เข้าง่าย ฟังก์ชันเรือนไมล์เนี่ยใช้ได้หมดเลยใช้ได้ครบหมดเลยพวงมาลัย power เบามากเกียร์เกือเข้าง่ายไฟออกครบทุกจุดภายในนี่สวย อ่า ภายในที่สวยไม่แทบไม่มีขาดรักษาดีมากครับรถคันนี้ รักษาได้ดีมากรถคันนี้ สะอาดสวย ไฟฟ้าเพดานยังติดอยู่เลยเนี่ย เนี่ยนะติดไฟเพดานอะไรติดหมดเลย เนี่ยตรงเนี้ย สวยไม่มีขาดไม่มีขาดรถสมบูรณ์รถคันนี้สมบูรณ์ใช้ ใช้ได้แบบ ถนอมมากรถคันนี้ เนี่ย ปุ่มคดยังไม่นั่นเลยเนี่ยยังมายังออกยังยังไม่รุดยังไม่อะไรเลยเนี่ยกระจกหันได้หมดเลยกระจก กระจกเนี่ยหันได้ หันได้ทั้งสองข้างเลยหันหมุนหมุนขึ้นได้ทั้งสองข้างประตูล็อกได้ที่ปัดน้ำฝน แต่ดังที่ปัดน้ำฝนขึ้นแต่ดัง อ่านี่นะตรงเนี้ยเดี๋ยวมาดูรอบนอกภายในมันสวยอยู่แล้วภายในมันสวยการันตีได้เลย อ่าดูตรงนี้รอบนอก ตรงนี้รอบนอกก็ตามนี้เลย เนี่ย มันก็มีรอยขูดขีดบ้างลดราคาเนี่ย แต่รถสวย ยางใหม่หมดสี่เส้นเลย ดูยางนี่ยางหน้าขวา ดอก ยางหลัง ขวาดอกดูดอก อ่า คัดสีไม่ต้องห่วงอะแน่นอน จะถ่ายคัดทรงคัดสีก็ได้เป็นไงล่ะ ช่วงล่างประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าได้อยู่ ไม่ถึงกับร้อยลด ลดระดับปีเนี้ย เป็นพวงมาลัย power เอานะดูนะ ดูรอบๆก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูเครื่อง ภาษีหกสี่นะ สิบสี่เมษายนหกสี่ใครซื้อไปนี่โอ้โหโคตรโคตรคุ้ม เอาไปใช้ยาวเลยรถมันไม่ต้องทำ สภาพมันได้เลยฮะทรงสวยสภาพได้ เอามาดูหน้าอีกรอบนึง ไฟออกครบทุกจุดพวงมาลัย power เครื่องดีแอร์เย็น ภาษีโน่น หกสี่เมษา ปีหน้า อ่ะดูนะตามนี้ ท้ายเทยสวยแม็กไลนงไลเนอร์ พร้อมจดพร้อมจบ พร้อมส่งทางไกล ไปหมดเลย ไฟออกครบทุกจุด รถสวยหน้ารถสวยรับรอง ใช้ได้ละเอามาดูเครื่องยนต์นะ จะมาดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์แห้ง อันนี้นะ แผ่นเพจอะไรมีหมดเลย คานนี้คานเดิมนะ ไฟนั่นเปลี่ยนเพื่อความเท่เฉยอะเจ้าของคงอยากสวยอยากให้มันสวย วิ่งมาน้ำไม่มีดันควันไม่มีไหล ตั้งแต่วิ่งวิ่งมาจากไอ้นู่นนะอีสานน้ำยังไม่ได้เติมเลยเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย ไม่เคยเติมน้ำเลย เครื่องพยายามถอดปลั๊ก น้ำมันดูนะ ควันก็ไม่มีออกเลยนะถือว่าควันไม่ออกถือว่าใช้รถเจียบเบามากเลยรถนะ ถือว่า น่าใช้เลยละ เครื่องแห้ง เครื่องแห้งกึบเลย มันก็อาจจะมีมั่งนิดหน่อยแต่ไม่ถือไม่อยู่ในพายเครื่องว่าเครื่องแห้งนะรถคันนี้ ไม่รู้จะถ่ายดูยังไงละ พอรถพร้อมใช้เลย เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องเนาะ